สวัสดีครับผมฟิลนะครับก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิวหูฟัง iSuper Eve buds Air ครับเป็นหูฟังที่มีเกมโหมดแล้วก็สามารถเชื่อมต่อแอปได้ในราคาหลักร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาพูดงานประกอบของ iSuper Eve buds Air กันก่อนนะครับวัสดุของตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบพลาสติกนะครับแล้วก็เคสหูฟังจะเป็นคล้ายๆ AirPods นะครับแล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยจะเป็นแบบก้านนะครับแล้วก็จะเป็น earbud นะครับตัวเคสของหูฟังเนี่ยจะเป็นคล้ายๆทรงแบบ AirPods นะครับก็จะเป็นการเปิดฝาดึงหูฟังออกมาแบบนี้นะครับและในส่วนของบานพับของเขานะสำหรับผมนะคือว่างานดีพอสมควรเลยครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าเสียงปิดของเขานะครับก็จะไม่ได้เทียบเท่ากับ iSuper ตัวแรกนะครับหรือว่า iSuper Eve buds Plus นะครับตัวนั้นถ้าปิดบานพับของเขานะครับก็จะไม่ได้มีเสียงเลยนะครับเสียงมันจะแบบนุ่มๆนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเสียงเวลาปิดบานพับมันจะเป็นเสียงที่แบบค่อนข้างที่จะดังไปนิดนึงนะครับหูฟัง earbud นะครับเป็นหูฟังที่เวลาเราใส่ครับมันจะสบายนะครับแต่ว่าเวลาเราใส่นานๆนะครับเวลาเราใส่ไปสักพักหนึ่งนะครับมันจะหลุดค่อนข้างที่จะง่ายนะครับแต่ว่าเราใส่แล้วเรากดเข้าไปลึกๆนะครับมันจะหลุดค่อนข้างที่จะยากนะครับไฟสถานะตัวหูฟังนะครับจะมีอยู่2สีนะครับมีสีขาวกับสีแดงนะครับสีแดงนะครับก็จะเป็นการที่แบบว่าเวลาเราใส่เข้าไปในกล่องครับมันจะขึ้นว่าเราชาร์จแล้วนะครับมันจะเป็นสีแดงนะครับถ้าเราดึงออกจากตัวหูฟังนะครับไฟก็จะเป็นสีขาวนะครับสถานะไฟตัวกล่องชาร์จของเขานะครับหรือว่าเคสชาร์จของเขานะครับก็จะมีอยู่สีเดียวนะครับสีขาวนะครับเวลาเราเสียบชาร์จจะเป็นสีขาวกระพริบกระพริบนะครับถ้าแบตเตอรี่มันเต็มแล้วนะครับมันก็จะขึ้นไฟสถานะค้างไว้นะครับสเปคของ iSuper Eve buds Air นะครับเวอร์ชันบลูทูธตัวนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชันบลูทูธ 5.3 นะขนาด driver ตัวนี้นะครับจะเป็นขนาด driver 13มิลลิเมตรนะครับแล้วก็มีไดอะแฟรมที่เคลือบด้วยไทเทเนียมนะครับการกันน้ำกันเหงื่อของเขานะจะเป็น IPX4 นะครับและส่วนในแบตเตอรี่นะครับที่เขาเขียนในตัวกล่องมานะครับจะสามารถฟังได้ 24 ชั่วโมงนะครับก็เรียกง่ายๆว่าตัวหูฟังนะครับสามารถฟังได้ 6 ชั่วโมง แล้วก็กลับไปชาร์จในกล่องได้ถึง 4 ครั้ง มีไมค์มาให้ 4 ตัวนะครับเป็นข้างละ 2 ตัว
เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับเป็นเสียงจากไมค์ของ iSuper Eve buds Air นะครับ เสียงก็ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เสียงก็อยู่ในแบบระดับกลางๆนะครับ ก็ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีมากนะครับ มัน อยู่ในแบบ กลางลงร่วงลงไปล่างนิดนึงครับสำหรับ ไมค์ที่แบบเป็นก้านแบบนี้นะครับ ถ้าแบบ เสียงพูดดังกว่านี้อาจจะช่วยที่แบบว่าได้ยินชัดขึ้นนะครับ อันนี้ผมจะลองนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
แล้วตรงนี้นะครับมีเกมโหมดมาให้ด้วยนะครับสามารถลดเสียง delay ไปได้ในแบบระดับหนึ่งนะครับถ้าเราไปเชื่อมบน iOS แทบแบบไม่ค่อยมีอาการ delay เลยนะครับถ้าเราไปเชื่อมกับฝั่งของ iOS นะถ้ามาเชื่อมกับฝั่งของ Android นะครับก็จะมีอาการ delay อยู่บ้างนะครับในส่วนของที่เราเปิดเกมโหมดนะครับในการเล่นเกมนะครับแต่ถ้าเราดู YouTube ดูคลิป TikTok ปกตินะก็คือจะแทบจะไม่ค่อยได้เห็นอาการ delay ของตัวนี้เลยนะ ตัวนี้ครับสามารถเชื่อมต่อแอปได้นะครับ แอปที่เชื่อมต่อนะครับก็จะเป็นแอป iSuper Play นะครับสามารถโหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ แอปที่เขาสามารถเชื่อมต่อได้นะครับก็จะมีให้ custom ในส่วนของการควบคุมตัวหูฟังนะครับ สามารถควบคุมได้ 6 รูปแบบเลยนะครับ แล้วก็ตัวหูฟังนะครับสามารถปรับ EQ ได้นะครับ preset ที่เขามีมาให้ในแอปนะครับที่เขาปรับมาให้แล้วนะครับ ผมจะบอกว่าไม่ดีครับ ถ้าเป็นคนที่ชอบปรับ EQ นะครับก็จะแนะนำให้ปรับเองครับ ส่วนของที่เขาเซตมาให้นะครับก็คือมันไม่ได้โอเคเลยนะครับ ที่ผมได้ลองมานะก็โอเคก็คือแบบ default โอเคสุดนะครับ เสียงของ iSuper Eve buds Air ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ เสียงเบสก็คือนำมาเลยเสียงเบสก็คือแบบดีมากนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากได้ยินเสียงเบสแบบชัดๆนะครับก็คือให้เราใส่หูฟังแบบลึกๆเลยนะครับ เราจะได้ยินเสียงหูฟังนะครับ ก็คือเราต้องกดเข้าไปเล็กน้อยนะครับ เราจะได้ยินเสียงเบสนะครับ เสียงของ iSuper Eve buds Air ครับ เสียงเบสก็คือจะนำมาเลยนะครับ เสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยก็จะอยู่ในค่อนข้างที่จะแบบกลางๆ ถ้าอยากได้ยินเสียงเบสชัดๆนะครับ ก็ต้องกดหูฟังเข้าไปในหูเราลึกนิดนึงนะครับ ก็ใส่แบบแน่นๆเลยนะครับ ถ้าใส่แบบปกตินะครับ ก็จะแบบไม่ได้ยินเสียงเบสนะครับ ก็จะต้องกดหูฟังไปเล็กน้อย ความกว้างของเวทีตัวนี้นะครับ มันก็จะแบบไม่ได้กว้างมาก การควบคุมหูฟัง iSuper Eve buds Air นะครับ ถ้าจะเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ก็ให้แตะ1ครั้งนะครับ แตะข้างขวาเป็นการเพิ่มเสียงและแตะข้างซ้ายเป็นการลดเสียง ถ้าจะเปลี่ยนเพลงนะครับก็คือแตะข้างขวา 2 ครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าจะย้อนกลับก็คือแตะข้างซ้าย 2 ครั้ง ถ้าจะเปิดปิดเกมโหมดนะครับ ให้แตะข้างขวา 3 ครั้ง การเรียก Google Assistant หรือว่า Siri นะครับ ก็ให้แตะข้างซ้าย 3 ครั้งนะครับ และในส่วนราคา iSuper Eve buds Air นะครับ ก็จะอยู่ที่ 799 บาทครับ สามารถหาซื้อได้ที่ Shopee แล้วก็ Lazada แล้วก็ TikTok Shop นะครับ จะมีขายอยู่นะ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ bye